ทั้งหมด11อย่าง
11 อย่างนะครับ
เพราะเครื่องในหมู
เฉพาะเครื่องในหมูนะครับ
ลิ้นกระเพาะไส้อ่อนไส้ตัน
ครับผมนี่นะฮะ
ไส้ใหญ่ เส้นจี้หัวใจ
เป็นน้ำจิ้มเจ่วนะฮะ
ค่ะต้มแซ่บลวกจิ้มหมูจ้าเลือกได้ร่วมได้จ้ะตัดแบ่งได้
น้ำซุปหม้อใหญ่มากครับ
นี่แหละค่ะหม้อน้ำ
นี่นะครับน้ำซุปนี่นะคือ รสชาติความอร่อยนี่คืออยู่ที่น้ำซุปนี่นะฮะ
ใช่
ที่เด็ดเลยนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน ต้มแซ่บหมูลวกจิ้มนะฮะขีดละ25 บาทพิกัด ตลาดนัดสะพานสี่นะครับ ร้านนี้ผมก็เคยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ
ฉันเลือกแล้วค่ะต้มแซ่บลวกจิ้มหมูจ้า
ต้มแซ่บลวกจิ้มรวมได้
ตัดแบ่งได้ทุกส่วนร่วมได้ทุกอย่างค่ะ
ขีดละ 25 บาทนะครับ
ลิ้นกระเพาะไส้อ่อนไส้ตันมีครบค่ะลูกค่ะ
ร้านนี้ผมเคยซื้อไปกินแล้วนะครับอร่อยมากนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่นะ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มเจ่วนะครับ นี่นะฮะเป็น
80 บาทค่ะลูกค่ะ
ชิ้นส่วนหมูนะครับเป็นเครื่องในหมูนะฮะ
เอาแบบไหนคะ ต้มแซ่บ จิ้มจ้ะ จ้ะน้ำซุปเอาไหม ฮะ น้ำซุปเอาบ่ น้ำซุปเอาอยู่ แยกไปเนาะจ้ะ
อ๋อมีแถมนะครับ
แถมค่ะแถม
เท่านี้ชุดนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
80 บาท
80 บาทนะครับ
จะขึ้นราคาแล้วก็ได้เยอะเหมือนเดิม
<laughs>
อย่างแต่ลูกค้าไม่ยิ้มค่ะ
ตัวนี้ลูกค้าแยกนะฮะ แยกน้ำซุปนะครับแล้วก็มี น้ำจิ้มเจ่วนะครับเดี๋ยวให้ดูหม้อน้ำซุปนะฮะ หม้อน้ำซุปหม้อใหญ่ๆเลยนะครับวันนี้หม้อเบอร์อะไรนะครับ หม้อเบอร์60นะครับนี่นะฮะ
หมอก็เริ่มเลย
ขีดละ 25 บาท
หมดบ่ เบิร์ดจ้ะหมดเลย บางมือน้ำซุปกับบ่พอ
อ๋อบางวันนี่คือน้ำซุปไม่พอนะครับ
แม่นสดน้ำหอนๆแต่ทอน20 บาทลูก
โอ้วันนี้มีกี่อย่างครับวันนี้มีกี่อย่างครับเนี่ย
ทั้งหมด11อย่าง
11 อย่างนะครับ
เพราะเครื่องในหมู
เฉพาะเครื่องในหมูนะครับ
ลิ้นกระเพาะไส้อ่อนไส้ตัน
ครับผมนี่นะฮะ
ไส้ใหญ่ เส้นจี้หัวใจ หู
ตัวนี้เป็นหูนะฮะ
ลิ้นค่ะลิ้น
นี่ตัวไหนเลี้ยน
ตัวนี้ลิ้นมัน
ตัวไหนขายดีสุดครับเนี่ย
เป็นลิ้นผ่าครึ่งค่ะ พอๆกันหมดเลยค่ะ
พอๆกันหมดเลยนะ
จ้ะ
นี่ร้านนี้ผมซื้อไปกินแล้วนะครับอร่อยมากนะครับ
ตัวนี้ก็ปอดมันค่ะ ตัวนี้กระดูกอ่อนมัน
ขอดูน้ำจิ้มหน่อยครับ นี่เป็นน้ำจิ้มเจ่วนะฮะ
ค่ะต้มแซ่บลวกจิ้มหมูจ้าเลือกได้ร่วมได้จ้ะตัดแบ่งได้ทุกส่วนค่ะ
ต้มแซ่บหมูลวกจิ้มนะครับ
ลิ้นกระเพาะใส่อ่อนใส่ตันจ้า
นี่ มายังไม่ได้ถามชื่อเลย ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อสมรจ้ะ
พี่น้าสมรเนาะเรียกน้าดีกว่าเนาะ
จ้า
นี่นะฮะ
รวมได้ค่ะเลือกได้ค่ะลูกค้าตัดแบ่งได้ค่ะ
เลือกได้รวมได้นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวขอดู น้ำซุปหม้อใหญ่มากครับ
นี่แหละค่ะหม้อน้ำ
นี่นะครับน้ำซุปนี่นะคือ รสชาติความอร่อยนี่คืออยู่ที่น้ำซุปนี่นะฮะ
ใช่
ที่เด็ดเลยนะครับ ขีดละ25บาทขีดละ25บาทนี่คือขายมานานหรือยังครับแบบนี้
เพิ่งขึ้น25 บาทนะเมื่อก่อน20อยู่
อ๋อแต่ก่อนนี่คือขายขีดละ20บาทอยู่นะ
จ้าตอนนี้ขึ้น25
ครับผม ตัวนี้คือเรารับมาจากไหนครับเนี่ย
ไปเอามาจากตลาดนู้น
อ๋อตลาด รับประจำเลยใช่ไหมครับร้านประจำเลยใช่ไหม
ใช่ร้านประจำเลย
อ๋อครับผม
มันมีครบทุกอย่างถ้าไปร้านอื่นมันมีไม่ครบ
ครับครับ ขายดีนะครับร้านนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ
อันนี้กินได้ค่ะไม่มีทรายนะคะไม่มีทรายให้เคี้ยวค่ะออกหมดแล้วค่ะ ไม่เหม็นด้วย เฉพาะไส้ใหญ่รับประกันเลย
ไส้ใหญ่นะฮะตัวนี้เป็นไส้ใหญ่นะครับ
ใช่ ไม่มีทรายนะคะไม่มีทรายให้เคี้ยวนะคะ
ไม่มีทราย คือล้างออกดีแล้วนะ
แน่นอนค่ะชิมตัวนี้ได้เลย
อ๋อชิมได้นะครับชิมได้นะครับ
ได้ชิมได้ค่ะไม่เป็นไร
ชิมได้เลยนะฮะ
ไปแขนยังเหงาอยู่แล้วเลยจ้ะตัวนี้เป็นไส้ปลาขาวไส้ตัน
เอาหนังมา
ไส้ตันตัวนี้
สามชั้นเหรอ
นี่แหละค่ะ
หนังสามชั้นก็มีนะครับ
หน้ากากเลย
นี่หน้ากาก
ไส้อ่อนอยู่ที่ 70 บาทเป็น100ค่ะตัวนี้เป็น100เอาแบบไหนคะต้มแซ่บลวกจิ้ม ต้มแซ่บค่ะได้เลย
ชุดนี้100บาทนะครับ
อือหือ
เป็นลูกค้าสั่งเป็นต้มแซ่บนะครับ
เป็นต้มแซ่บ ใส่พริกไปเลยเนาะ แซ่บไปเลย ลูกค้าถือตังค์มา200เพราะท่านทอด200
ใส่สมุนไพรลงไปนะครับตัวนี้เป็นต้มแซ่บนะครับ
แถมก่อนค่ะแถม
มีแถมอีกนะครับ
ค่ะต้มแซ่บแถม
แถมอีกนะฮะ
นี่ค่ะ100
100 บาท เติมน้ำจิ้มเจ่วลงไป แล้วก็ตัวนี้ถ้าเป็นต้มแซ่บนะครับ นี่เลยนะ
อันนี้ใส่น้ำซุปไป
ใส่ น้ำซุปเลยนะครับ100 บาท
ค่ะพอบ่น้ำซุปนะ
ให้แบบไม่หวงนะครับ
ใช่ กิน5 คนไม่หมด
ครับ
โอ้เบิร์ดค่ะ
นี่ลูกค้าบอกวันนี้สั่งอะไรครับวันนี้
<laughs> 5 คนไม่หมด
เอาค่ะ
วันนี้เนี่ยมาจัดแล้ว
ครับผมมาบ่อยไหมครับ
ค่ะ
ครับ
นี่มาบ่อยนะครับ
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นลูกค้าประจำเลยนะครับ
90 บาทป๋าไม่ถึง100เลยป๋า
เอาให้มันครบ100เลย
ลูกค้าบอกเอาให้ครบ100นี่นะฮะ
ป๋าน้ำซุปป่ะคะนี่
ใคร
แล้วแยกเป็นสองถุงได้ปะ
ได้จ้ะ
แยกให้หน่อย
ได้
นะฮะ
จะเอาไปฝากเขา
สั่งได้นะครับนี่แม่ค้าใจดี ตัวนี้เป็นอะไรเป็นลิ้นนะ
ลิ้นมันจ้ะ
เป็นลิ้นนะฮะ
นี่ไงแม่ทำอยู่เนี่ย
มี11อย่างเลยนะครับนี่อยากได้แบบไหนนะฮะชิ้นส่วนอะไร ส่วนไหนของเขานะ เลือกได้เลยนะครับ
ได้เยอะมากเจ้าเนี้ย
ได้เยอะได้เยอะครับได้เยอะเลยนะครับ
ครับ ครับเยอะ
รู้สึกว่ามีกี่เจ้าครับที่ตลาดที่นี่
ก
มีเจ้าเดียวปะ
มีส็อง
เห็นเพิ่งเห็นเนี่ยแหละแต่มันมีนู่นอีกเจ้าหนึ่ง
อีกเจ้าหนึ่งเขาขีด30
อ๋อ
บาท
ใช่อันนั้นน่ะ
อ๋อครับผม
แต่เขาหั่นไว้
มันได้น้อย
ครับครับแต่เจ้านี้ก็คือก็
ครับเขาหั่นไว้
25 บาท
เราเลือกเอา
น้ำซุปเอาไหมคะ
ครับผม
แยกเป็น2 ชุดนะ
น้ำซุปก็แยกเป็น2ชุด
ครับ
เลยนะครับ
2 ชุดเลยครับ
นี่หม้อน้ำซุป
ชุดละ50
หม้อใหญ่มาก
ไปเอาไปฝากเขา50 บาท
อันนี้คือเอาไป ทานเองชุดหนึ่ง
ครับทานเองชุดหนึ่งไปฝากญาติชุดหนึ่ง
ไปฝากเขาอีกชุดหนึ่งนะครับ ครับผม
100ได้2 ชุด
ได้2 ชุดได้2 บ้าน
ครับครับ นี่นะครับถุงน้ำซุปถุงเบอเริ่มเลยนะครับใหญ่ๆเลยนะฮะ
นี่ค่ะ100 บาท
ลูกค้าประจำโอเคครับขอบคุณครับผม
ได้ครับขอบคุณครับครับ
อะไรอ่ะ
ตัวนี้เป็นอะไรครับลูกค้าสั่ง40 บาท
อันนี้ เขาซื้อให้ลูกน้อง
อ๋อ
หั่นด้วยนะหั่นซอยอย่างดีด้วยนะไม่ซอยลูกน้องก็ไม่กินต้มแซ่บลวกจิ้มค่ะขีดละ25
<laughs>
บาทค่ะ
ซื้อให้ลูกน้องนะครับไม่ได้ซื้อกินเอง <laughs> ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ
อันนี้ 40 บาท 40 บาท
40 บาทครับผม น้าสมรนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้มารีวิวนะครับมีอะไรจะฝากกับลูกค้าไหมครับแวะมาอุดหนุนอะไรประมาณนี้นิดหน่อย
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะที่ตลาดสะพานสี่ขายทุกวันค่ะ
ครับผมไม่แพงเนาะ
ไม่แพงค่ะ25 บาทเลือกได้ทุกอย่างเลย
25บาทมี 11อย่างเลยนะครับ
จ้าเลือกได้รวมได้เลย25 บาท
ครับผมโอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ได้จ้า
ครับผม